สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปผัด แตงกวาใส่ไข่ค่ะ แตงกวาเราก็ ปอกเปลือกหั่นไว้แล้วนะคะ มีไข่ กุ้งแห้ง ต้นหอมหั่น พริกชี้ฟ้าหั่น กระเทียมสับ ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ชูรสนิดหน่อยนะคะ เราจะทำ เมนูง่ายๆค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ ต่อไปเราจะไปตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเอากระเทียมสับใส่ลงไป ผัดกระเทียมให้หอมๆ กระเทียมเหลืองหอมแล้วนะคะ ตอกไข่ ลงไปค่ะ ยีให้ไข่สุก เราก็จะเอากุ้งแห้งใส่ลงไปผัด วันนี้ป้ามิตรใส่กุ้งแห้งไปด้วยนะคะ เราก็จะ ผัดต่อไป เราก็จะแยกไข่ไว้ก่อนนะคะ เราเอาแตงกวาใส่ลงไป เติมเครื่องปรุงค่ะ น้ำตาลทรายผัดแตงกวาก็จะออกหวานหน่อยนะคะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ซอสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เราจะเคี่ยว แตงกวาให้สุกก่อน แตงกวาใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาไข่ผัดรวมกันไปเลย ที่เราแยกไว้ก่อน ไข่จะได้เป็นก้อนๆนะคะ จะไม่เละเกินไป ผัดต่อไปให้แตงกวาสุก สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบสุกๆ ไม่ชอบนิ่มๆก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ป้ามิตรจะเอาให้นิ่มๆนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าซอยลงไป ตามด้วยต้นหอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆไม่ยุ่งยากค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าก็จะมีสีสันขึ้นนะคะ เมนูย่อยง่ายนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ป้ามิตรเขาฝาก เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ